สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับเล่นคนเดียวยังไงให้ไหวถึง 75 ถึง 8 85 นะครับ ประมาณนี้สำหรับผู้เล่นที่สายฟรีกับกึ่งฟรีแบบสไตล์ผมนะครับ ไม่ได้มีฮีโร่เทพทูเช่นชาแมนหรือตัวบึ้มแม่นางไฟเออร์นะครับ เพียงแค่ถ้ามีฮีโร่ในเกมก็สามารถที่จะผ่านด่านไปถึง 75ถึง85 แบบผมได้นะครับ เทคนิคขั้นแรกเลยนะครับก็คือ 1 เลยครับ remap ถ้าใครไม่อยากไปเจอ map กลางๆ สักประมาณด่าน 40 ขึ้นไปไปถึง 80 นี่ที่แบบไปเจอไอ้บ่อลาวานี่ ให้กดออกเข้าใหม่ครับแบบนี้ครับนี่ที่ผมทำให้ดูนะครับขั้นแรกเลย ให้เป็น map ลาวาอันแรกนะครับ มันจะชัวร์กว่า คือเราจะเล่นง่ายกว่าครับ คือถ้าไปเจอ map ลาวาตรงกลางตรงระหว่างด่าน10 40 ขึ้นไป รับรองโอกาสเลี้ยวมีสูงครับ เพราะว่าพอแบบ50 60 60 ขึ้นไป ไอ้ลาวาเนี่ยก็เริ่มแรงละ มอนก็เริ่มตีโหดละ แล้วก็ถ้าบอสโผล่มาที่ระดับ 80 โอกาสที่จะหลบ skill บอสเนี่ยมันก็จะยากหน่อยครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบครับแล้ววงเนี่ยครับ ตรงจุดที่หลบเนี่ย มันยากครับ นี่แหละ แต่ก็พอหลบได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบไม่อยากเสี่ยงก็ให้ remap อย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็อันดับ2นะครับ ก็คือใช้ประดับแรกอันดับแรกนะครับ ใช้ประดับของโลก5นะครับ เพื่อเคลียร์มอนไวนะครับ มันก็จะเคลียร์แบบ wave ตุ้มเดียวตายเลยน่าจะถึงประมาณด่าน 40 ครับ ขึ้น 40 หรือ 30 นี่แหละ ต่อไปก็ให้ทำประดับหรือเอาประดับของหอที่ประดับดูดเลือดมานะครับ ก็คือให้หาดาบหอเนี่ยอย่างน้อยทำดาบหออย่างน้อย2-3 ดาวครับ ส่วนดาวที่ 4 ดาวที่ 5 นั้นต้องอาศัยขยันเอาลงกับผู้เล่นอื่นนะครับ มันถึงจะไว แล้วก็เอาประดับดูดเลือดครับ ดูดเลือดของหอแรกมาครับ แค่มี 2 สิ่งนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับ ต่อไปก็แพ็คใหม่เลยครับ skill ใหม่ของแพ็คใหม่ที่อัปเดตมาเวอร์ชัน1.8.1 เนี้ยให้เอา skill ผมขอเรียกว่า skill Berserk นะครับ ให้เอามาใช้เลยครับ อัพตัวนี้นำไปเลย แล้วก็ตามด้วยไอ้ skill 5 วิ อันนี้ step ผมนะครับ 5 วินี้เอาไว้ใช้ทำอะไรครับ ใช้กรณีที่เราหลบ skill ไม่พ้นครับหรือเราอยากตีต่อเงี้ย เห็นไหมครับที่ผมใช้ตอนนี้ คือจังหวะที่เรากดใช้เนี่ยกะดีๆนะครับเล่นกรณีที่ไม่ lag หรือเน็ตดีด้วยนะ หรือเครื่องดีถ้าใครเล่นโทรศัพท์ก็ระวังกระตุกด้วย ให้กดระหว่างที่บอสจะ skill ใส่เราครับนี่เห็นไหมครับ เราก็สามารถตีฟรีได้แล้วครับ จังหวะที่เราใช้ skill เนี่ยเราจะไม่โดน damage ครับถ้าใครเล่นมานานจะเข้าใจนะครับตรงจุดนี้นี่ก็เป็น trick อีก trick หนึ่งครับ แล้วก็2เลยครับใช้ skill ผมขอเรียกว่า skill berserk นะครับ ใช้กรณีแบบ buff ให้ตัวเองแล้วไปตีเอาเลือดครับ แต่ก็ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ บอสของเกมนี้ ไม่ได้ยากอย่างที่เท่าไหร่นะครับเพียงแค่ damage มันจะแบบ หนักขึ้นเรื่อยๆครับหนักตามขึ้นนะ คือถ้าแบบโดนหนักๆก็ตายนะครับ ดังนั้นถ้าใครแบบ จะลงคนเดียว ก็ลองเทคนิคนี้ได้ครับก็จะผ่านได้นะครับ เว้นกรณีที่ ผู้เล่นมี item เทพกับฮีโร่เทพอยู่แล้วครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคนี้ครับ ก็เพียงแค่ ไปตีมันเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ตาย อันนั้นคือกรณี item เทพนะครับแต่ถ้ากรณีที่แบบเหมือนผมเนี่ยสายกึ่งๆฟรีกับฟรีมีลุ้นชนะครับ เพราะว่าผมเล่นกับน้องอีกคนนึงมาแล้ว เพราะว่าเขาก็แบบ ฮีโร่ตัวเดียวเหมือนกันครับไม่ได้เติมอะไรเลยเพียงแค่ดาบ2ดาว แล้วก็ประดับดูดเลือดแค่นั้นเองครับเขาก็ใช้ step แบบผมเนี่ยเพราะเป็นการแชร์เทคนิคกันครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เทคนิคการ ผ่านคลื่น ที่เท่าไหร่ล่ะประมาณระหว่าง75ถึง85ครับได้ลุ้นครับผ่านแน่นอนครับถ้าแบบเล่นอดทนหน่อยกรณีเล่นคนเดียวนะครับส่วน เล่นกับเพื่อนนี้หรือเล่นกับคนโหดๆนี้ไปได้ไกลกว่านี้อยู่แล้วครับ นี่ครับก็ ถ้าใครอยาก <laughs> ถ้าใครอยาก เล่นคนเดียวลงคนเดียวหรือจังหวะว่างไม่ตรงกับเพื่อนแล้วแบบอยากเคลียร์ลูกกุญแจหน่อยมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ย ก็ เอาเทคนิคนี้มาใช้นะครับนี่ครับ skill ใหม่5วินี่มีประโยชน์นะครับเนี่ย แล้วก็ไอ้ skill buff berserk นะครับให้เอา2ตัวนี้มาใช้นะครับแต่ถ้าใครแบบ ไม่ชอบไม่เท่ ต้องผ่าดาวเท่านั้น ก็ใช้ได้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่ามันเท่าไหร่นะ70วิครับนานเกิน หน้าสิวหน้าขวานบางทีแบบนี่เราโดนสมมติไอ้ map นี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราโดนยิงแบบเราหนีไม่ได้เลยเนี่ยจังหวะแดงนี่เราจำเป็นต้องใช้ skill เพื่อ ไม่ให้โดน damage ของหอกนะครับ มันก็จะรอดหวุดหวิดครับแต่การที่เราจะกด นี้หรือติ๊กในโทรศัพท์นะครับหรือแตะนี่แหละแตะใช้ skill นี่ต้องดูจังหวะนะครับแบบหอกมันพุ่งมาหาตัวเราพอดีนะครับแบบจังหวะนี้ แต่ไอ้จังหวะที่แบบ บอสมันระเบิดพลังออกมาเนี่ยให้ถอยออกเลยนะครับ เท่าที่ผมเดาคนทำ map นะ ให้นับในใจ 3-5 วินะครับ บอสมันจะใช้ skill ให้เดาเลยว่า มันจะใช้ skill ตอนไหน แล้วก็ดูจังหวะ emotion ของมัน แล้วก็เราก็เพียงแค่กด skill แค่นั้นเองครับ เนี่ย นี่ครับก็เป็นเทคนิคสำหรับผมนะครับ สไตล์ผม ก็นำไปใช้ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเลย เทคนิคอันนี้ไม่ต้องหรอกครับ ลงกับคนโหดกับเพื่อนดีกว่าครับ ช่วยกันแชร์ผ่านไวกว่าครับ อันนี้เหนื่อยครับ เหนื่อยจริง อย่างผมก็ลงอันนี้ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับ จะมาช้าไอ้บอส 80 นี่แหละ แล้วพอไปถึง 84 85 เนี่ยผมปล่อยตายหรือ 86 ไม่ไหวครับ ไม่มีฮีโร่ชาแมน ต้องพึ่งน้องเทพๆของทีมงานเอาครับ ถึงจะแบบผ่านได้ 90 ขึ้นไป ส่วนถ้าใครแบบอยากเทพลงได้เยอะจริง ผมแนะนำให้ไปเข้า Discord เขาก็มีคอมเมนต์จากคนต้องเรียกไงเขาใช่แฟนคลับหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจที่เขามาแนะนำ เดี๋ยวถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับ เห็นว่ามี Discord กลุ่มฝรั่งกับคนไทยใช่ไหม อันนั้นเรียกเป็นกลุ่มหาตี้นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับ พอดีมันเล่นหลายเกมด้วย นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการลงหอคนเดียวทำยังไงให้ถึงขึ้น 80 หรือจบด่านไปเลยครับ อันนี้ผมตาย 82 นะครับ คือเลือดมันไม่เต็มอ่ะ แล้วก็โดนมอนตีตาย เพราะถ้าจะ 82 84 ไปนี่เลือดเราต้องเต็มครับ มันจะพอดี แล้วเราก็ต้องตีแบบนิ่งๆ แบบตีเอาดูดเลือดเลย ไม่ต้องหนีครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ trick สไตล์ผมนะครับ ลงคนเดียว สรุปเลยครับ trick ทั้งหลายที่ผมแนะนำมา เอาไปใช้ได้ครับ แต่ที่ดีทางที่ดีผ่านไวที่สุดคือ ลงกับคนเทพครับ แล้วก็ลงกับเพื่อนจะผ่านง่ายกว่าครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ